ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอยู่กับช่องเหมียว บัง'เกอร์นะคะ ก็วันนี้จะพามาดูน้องเย็นของเรานะคะ ซึ่ง มีไข้นะคะ แล้วก็ขาบวมนะคะ ก็ น่าจะเขาจะฉีดยาวัคไอยาแก้อักเสบให้นะคะ ทุกคนก็โอเคงั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
อืม
ชื่อเย็นนะคะ น้องเย็น
ชื่อน้องเย็น ชื่อยายเย็น
<laughs>
มาแม่มาไว้ให้
นั่นนะคะขาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูม บวมข้างเดียวนะแม่ใช่ไหม
ใช่ แต่ฉีดวัคซีนอะไรแล้ว
บวมข้างเดียว ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ โรคอะไรนะแม่
lumpy skin
lumpy skin
กลัวกลัวเขาลาม
ที่ ค่ะ
ก็เลยจะให้ให้หมอฉีดให้
ตัวเดียวใช่ไหมแม่
จ้า
เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นก่อน ว่าที่เหลือ
ที่เหลือไม่เป็นไรแม่ฉีดหมดแล้ว
อ๋อ
ฉีดวัคซีนหมดแล้ว
ค่ะ ที่เหลือเราฉีดหมดแล้วนะคะ
ฉีดวัคซีนหมดแล้ว
มันชอบมาเหมือนมันจะชนนะแม่
เขาหิวเขาหิว
อ๋อ ยังไม่ให้ฟางเหรอ แม่ยังไม่ให้ฟางมันเหรอ
แม่ให้หญ้าสด
อ๋อ
ถ้าอยากถ่ายอ่ะก็ไปเอาหญ้ามาให้เขากินอีกว่ะ
ค่ะ ไม่มีหญ้าให้หรอก ไม่ต้องมา
อุ้ยดูเขาถ่ายแล้วด้วยนะปอน เขาถ่ายแล้วหรือเป็นเมือก
อันนี้ก็มัดน้องไว้ข้างหน้าแล้วนะคะ
ใช่ไหม
เมือกจากอวัยวะเพศหรือว่าจากก้นครับ
มัดแน่นเลย
พี่ว่าน่าจะจาก
<laughs>
เนาะ เนี่ย
โบ อุ้ย
ถ้าจากอวัยวะเพศนี่ก็
โบ อย่าเพิ่งอยู่นิ่งๆ
ได้แรงอ๋อรอบการเป็นสัตว์ผมสังเกตเจอครั้งหนึ่ง
เออใช่ไหม
โอ้ยนิ่งเลยอะ
ใช่ครับ
แล้วผสมได้ไหมแบบนี้
ก็นี่เป็นรอบที่สองแล้วที่ผมเจอ
อยู่นิ่งๆนะลูก โบ
อืม
โบเป็นหยังหรอก
ผมมาตัวรอบ
หนู
แล้วเราทำยังไง
โดนตัวเล็ก
ก็ต้อง
ผสมได้ไหม
ข้างหลังอีก
ผสมครับ ใช่ครับ
เพราะอย่าง
นี่เห็นไหมครับดูตัวผู้นะครับ
อย่างนี้เธอจะผสมให้พี่เลยไหม
ก็
เหมือนหมาไหมวะ
อยู่ที่เจ้าของครับหรือว่า
วัวเหมือนหมาไหมวะ
ไหม
ให้วัวหายป่วยก่อนก็ดี
รอหายป่วยสงสารเขา
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะเอาหญ้าไปล่อนะคะ อุ้ยหมาเต็มเลยเนาะ ให้เขาอยู่นิ่งๆอ่ะ เขาอยู่ไม่นิ่ง อ่ะ อืม ชอบหญ้าสดจัด อันนี้ก็คือเตรียมวัคซีน เอ้ย เตรียมยาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จะไปฉีดน้องเย็นนะคะ เฮ้ยดูมันดิ้น <laughs> อันนี้มีไข้ด้วยใช่ไหมคะ น้องมีไข้ไหมแม่
ไม่รู้เหมือนกันแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวแม่เขาว่ามีไข้
ใช่ถ้ามีน้ำตาไหลไม่รู้ไข้ไหม
อ๋อ เฮ้ย น่าสงสาร ตัวเดียว เป็นตัวเดียว
เพราะว่าเขาเป็นเป็นแม่ลูกอ่อนไง
ค่ะ ไปแล้ว <laughs> แม่ มันจะฉี่หรือว่ามันไหลเองอะ ตอนนี้ก็กำลังจะฉีดแล้วนะคะ ฉีดทางนู่น อันนี้ต้องมาเกลี้ยกล่อม ไม่ให้น้องขยับนะคะ
เย็นเย็น
เข็มแรกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม แล้วก็ ยาบำรุง
แล้วก็ยาบำรุงต่อ
ใช่ครับที่สามถึงสร้างภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
เย็น โอ้โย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  นี่ เย็นเย็นเย็น
พี่มันเจ็บไหมอะตอนที่ปักอันนั้นอะ
เจ็บครับ
โอ้โอ้เย็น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 
อ๋อ
โอ้โอ้
อืม ได้อยู่นะ
เธอได้ยัง เสร็จยัง
ยังครับเลยเข็มหนึ่งเลยลดไข้ครับแก้ปวดครับ
เดี๋ยวอีกเข็มสุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือขยับแรงแท้
ตัดเมื่อกี้ตัดออกนะ
สุดท้ายแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้ว
แล้วอีกดึงออกให้
น้ำตาไหลเลย
อืม เดี๋ยวเย็นเดี๋ยว อ่ะเย็น
<laughs> ตอนนี้แม่ก็แก้เชือกให้อยู่นะคะ เสร็จแล้ว เอ้า คือ
ได้ไหม อยู่
เป็นจังได <laughs> อาการเป็นจังได
อาการอาการจะหายแล้ว อาการหายแล้ว
<laughs> หันหน้านี้เลย <laughs> ค่ะ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็ปั่นวิวให้เยอะเลยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย